สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ รีรันนิยายวายในดวงใจกลับมาแล้วนะครับ นิยายวาย ที่นำกลับมาอ่านใหม่อีกครั้งเป็นเรื่องแรกเรื่องนี้มีชื่อว่ามาเฟียที่รักครับ วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ สี่สิบเอ็ด ที่มีชื่อว่า กูชอบมึง ในขณะที่ปากของผมถูกมือหนาๆของใครบางคนปิดเอาไว้ อีกทั้งเอวบาง ก็ถูกมือ ของเขาคนนั้นรวบตึงเอาไว้เช่นกัน ผมดิ้นรนจนสุดแรง ก่อนจะหันควับ กลับมาผลักที่อกของเขาให้ล้มไปอยู่กับพื้น อ้าว ไอ้เข้ม มึงตามกูมาทำไมวะ ไอ้เข้มรีบกระโจนเข้ามารวบตัวของผมพร้อมกับดึง เข้าไปหาที่หลบ แล้วก็ปิดปากผมเอาไว้อีกครั้ง เนื่องจากผมส่งเสียงดังเกินไปแล้วในตอนนี้ ผมจึงรีบดึงมือของมัน ออกจากปากเพราะว่าหายใจไม่ออก มึงตามกูมาจากไหน ตอบมา ถ้ากูตอบ มึงต้องตอบคำถามของกูบ้างตกลงไหม มึงหายไปไหนมา มึงไม่ได้พักที่หอใช่ไหม ผมอึ้งไปนิดหน่อย เมื่อถูกอีกคนขู่คืน แล้วต่อด้วยคำถามที่ยากเกินไปที่จะตอบในตอนนี้ พักที่หอสิ เมื่อกี้ก็เพิ่งออกมาจากหอ ผมเฉยๆไปเรื่อยด้วยความที่โกหกไม่เก่ง กลัวจะหลุดปากพูดอะไรออกมาตอนไหนก็ไม่รู้ รีบเพ่นหนีก่อนดีกว่า ทันทีที่ผมจะลุกขึ้นหนีก็ถูกกระชากแขน ให้ถลาเข้าไปหามันอีกครั้ง โอ๊ย ผมรีบเอามือปิดปากตัวเองทันที ที่เผลอปากทำเสียงดัง ก็ไอ้เข้มมันเล่นกระชากแขนข้างที่ผมเพิ่งโดน น้ำร้อนลวกมานะสิ แล้วนี่แขนไปโดนอะไรมา ทำงาน แก้มก็ด้วย ก็ทำงาน อย่ายุ่งดิ ทำงานที่ไหน มันทำหน้าตาตื่นจับแขนผมพลิกไปพลิกมาก่อนเลื่อนมาจับที่แก้ม แล้วก็พลิกไปพลิกมาอีกเหมือนกัน เอ๊ะ มันจะเซาซีไปถึงไหนวะ แถมยังไม่ยอมปล่อยมือออกจากผมอีก เดี๋ยวไอ้ยักษ์นั่นมาเห็นเข้า ก็เป็นเรื่องกันพอดีหรอก แบบนั้นน่ะต้องตายแน่ๆเลย เออ ทำแถวนี้เลยนะ ถามอะไรเยอะแยะ แล้วนี่มึงมาหาใคร ไม่ได้พักที่หอแล้วใช่ไหม ไอ้เข้มมันเริ่มคาดคั้นหนักขึ้น เมื่อเห็นผมลนลานลุกลี้ลุกลนอยู่ตลอดเวลา พักที่หอ ก็บอกว่าพักที่หอ ถามอะไรนักหนาฮะ โกหก กูไปเฝ้ามึงที่หน้าห้องทุกวัน ไม่เคยเห็นมึงกลับห้องเลย หลายวันก่อนกูเจอป้ามึง ถามป้า ป้าก็บอกว่ามึงมาเรียนทุกวัน มาเรียนที่ไหน กูไม่เคยเห็นมึงเข้าเรียนเลย ไปอยู่ไหนมา แล้วทำงานให้ใคร ฮะ ผมตะลึงไปเลยกับคำพูด ยืดยาวที่มัน พูดออกมาเป็นชุด นี่มันคงเป็นประโยคที่ยาวที่สุดที่ผมกับมัน เคยได้สนทนากันเลย แล้วมันยังบอกอีกว่า มาเฝ้าหน้าห้องผมทุกวันเลยเหรอ อะไรเนี่ย นายครับ ผมหันไปสังเกตเห็นคุณฟังซัว สะกิดทีโคให้หันมาทางผม สวยแล้วไง ไอ้นี่ก็ไม่ยอมปล่อยสักที เอาไงดีวะ ผมพยายามแกะมือของไอ้เข้มออกจากมือของผม ผมต้องรีบเผ่นไปให้ไกล หรือไม่ก็เพื่อไม่ให้เขาได้มาเห็นในสิ่ง ที่ไม่ควรจะได้เห็นอยู่ในตอนนี้ เออ ไอ้เข้ม ปล่อยดิวะ มึงจะจับกูไว้ทำไมเนี่ย กูต้องรีบไปแล้ว ก็ตอบคำถามกูมาก่อนสิ ว่าตัวมึงอะทำไมเป็นสภาพนี้ แล้วมึงทำงานให้ใคร ไม่บอก กูก็ไม่ปล่อย เฮ้ย ปล่อย เรียนก็ไม่ไปเรียน บอกมา ไปทำงานให้ใคร ไอ้แค่มันบีบมือผมอย่างแน่นจนตอนนี้ผมเจ็บไปหมดแล้ว ทำให้กูเอง มึงมีปัญหาอะไรไหม เอาแล้ว ทีโคเดินปรี่เข้ามา กระชากแขนของผม ออกมาจากมือของไอ้เข้มอย่างแรง ไอ้เป ทำไมเป็นเขาได้วะ เออ ทำไม เป็นกูแล้วทำไม คุณทียา ทีโคปีอัสกระโจน พุ่งหมัดเข้าไป ต่อยไอ้เข้มจนเต็มแรง มันกระเด็นไปไกลกว่าที่ใครจะสามารถทำได้ แถมยังจะตาม ไปกระทืบซ้ำอีกทีอีกต่างหาก ผมรีบวิ่งเข้าไปห้ามเขา หลังจากนั้น ก็เอาตัวเองเข้าไปขวางจนทีโค ยั้งบาทาของเขาเอาไว้แทบไม่ทัน แต่เขาก็ยั้งอะแหละ <laughs> เนี่ยเหรอ ธุระสำคัญ คือการ ที่อุตส่าห์หนีออกมา เพื่อมาพอดรักกับไอ้ชู้เนี่ย ฮะ คุณทีนี่มันไปกันใหญ่แล้ว ผมกับไอ้เข้มเป็นแค่เพื่อนกัน เราไม่ได้ เป็นอะไรกันอย่างที่คุณคิด นายจะบอกฉันว่า ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เอาตัวเข้ามาขวางอย่างนี้ คิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ ไอ้คนที่ชอบเอาตัวเข้าแลกอย่างนาย ดูหน้าก็รู้ ว่าคนอย่างเขาไม่มีวันเชื่อผมแน่ หน้าของทีโคในตอนนี้โกรธจัด จนใบหน้าแดงไป ลามไปถึงใบหู อย่างกับยักษ์ที่จ้องจะกินเลือดกินเนื้อก็ไม่ปาน ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม กลับไปเคลียร์กันที่บ้าน ผมขอร้อง ผมผลักอกแกร่งๆของเขาให้ถอยหลังออกไปจากตรงนี้ นายไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวที่จะไม่ได้เคลียร์กับฉัน นายได้เคลียร์กับฉันแน่ กลับบ้าน ทีโคฉุดกระชากรากแขนของผมให้เดินตามเขาไป แต่แล้ว ทันทีที่ทีโคดึงแขนผม ไอ้เข้มก็ลุกพรวดขึ้นมา ดึงแขนของผมอีกข้างเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ให้ผมเดินตามเขาไปได้อีก เวรละ ผมกับทีโคหันกลับไปมองที่ไอ้เข้มพร้อมกัน ทีโคหายใจฟึดฟัด ผมรู้แล้วว่าเขาอดกลั้นมาก เพราะว่าผมขอร้องให้กลับไปเคลียร์กันที่บ้าน แต่ทันใดนั้น เขาก็พรวดพราดพุ่งเข้าไปหาไอ้เข้มอีก แต่ผมก็เอาตัวเองเข้าไปขวางไว้อีกรอบ อย่าครับคุณที คุณที อย่าผมขอร้อง มันเป็นอะไรกับนายกันแน่ ผมกับมันเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วทำไมถึงต้องปกป้องมันขนาดนี้ ฮะ ตอบฉันมา เป็นเพื่อนก็ต้องปกป้องเพื่อน คุณไม่เคยมีเพื่อน คุณไม่เข้าใจหรอก <laughs> มองตาเดียวก็รู้ ว่ามันชอบนาย ยังจะกล้าปฏิเสธอีก คุณที ผมไม่ได้ชอบไอ้เข้ม และไอ้เข้มมันก็ไม่ได้ชอบผม เราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ใช่ไหมเข้ม ผมกับเขา สาดเสียงสนทนากันมาได้พักใหญ่ ก่อนที่ผมจะหันไปถามไอ้เข้มเพื่อยืนยัน ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ผมไม่ได้ชอบไอ้เข้ม ไอ้เข้มก็ไม่ได้ชอบผม เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน ใช่ไหมเข้ม กูชอบมึง ฮะ หา หา มึงจะพูดออกมาให้มันฟังดูแย่ทำไมเนี่ย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ว่าอะไรนะ มึงว่าอะไรนะ เอ๊ะ ป้าครับช่วยผมด้วย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมาเฟียที่รัก หวังว่านิยายวายเรื่องนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการรับฟังนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ